ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอความเป็นมาของ Six Sigma นะครับ Six Sigma นะครับ เป็นระบบการจัดการคุณภาพในองค์กรที่มีคุณภาพมากระบบหนึ่งนะครับ ที่ยอมให้มีของเสียในระบบได้เพียง สามจุดสี่ ชิ้นนะครับ ต่อการผลิตสินค้าล้านชิ้นนะครับ เป็นระบบที่เน้นความร่วมมือของทุกๆหน่วยงานในองค์กรนะครับ โดยไล่มาจากตั้งแต่ผู้บริหารจนถึงบุคลากรในองค์กรทุกๆคนนะครับ โดยเน้นการลดความผิดพลาด ลดความสูญเสีย หรือลดการแก้ไขตัวชิ้นงานนะครับ และสอนให้พนักงานในองค์กรดำเนินธุรกิจอย่างมีหลักการนะครับ เป็นระบบที่จะไม่พยายามแก้ปัญหานะครับ แต่เน้นการกำจัดปัญหานะครับ โดย Six Sigma นะครับ เกิดขึ้นครั้งแรกณบริษัทโมโตโรล่านะครับ ในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ได้ทำการคิดค้นโดยทีมงานวิศวกรของบริษัทภายใต้การดำเนินงานโดย ดอกเตอร์มิเกล แฮร์รี่นะครับ โดยมิเกล แฮร์รี่ได้กล่าวว่า Six Sigma นะครับ คือวิถีแห่งระบบคุณภาพแบบหลายมิตินะครับ อันประกอบด้วยรูปแบบที่เป็นมาตรฐาน การจัดการที่ลงตัวนะครับ และตอบสนองตามหน้าที่ในองค์กรนะครับ ขั้นตอนการทำงานของ Six Sigma นะครับ หนึ่ง Define Target นะครับ คือการกำหนดเป้าหมาย เป็นการกำหนดเป้าหมายขึ้นตอนสำหรับโครงการนะครับ เป็นส่วนที่ท้าทายและยากที่สุดสำหรับการทำโครงการนะครับ สอง Measure นะครับ คือการวัดความสามารถของกระบวนการนะครับ มีวัตถุประสงค์อยู่สองหลักนะครับ คือรวบรวมข้อมูลนะครับ แล้วก็แยกแยะข้อเท็จจริงและตัวเลขเพื่อสันนิษฐานหาสาเหตุนะครับ สาม Analyze นะครับ คือการวิเคราะห์สาเหตุของปัญหานะครับ โดยจะเจาะลึกในรายละเอียดและวิเคราะห์ครอบคลุมถึงสิ่งต่างๆนะครับ สี่ Improve นะครับ คือการปรับปรุงโดยเน้นที่ต้นเหตุของปัญหานะครับ แล้วก็ ห้า นะครับ Control นะครับ คือการควบคุมกระบวนการที่มีผลกระทบและพัฒนากระบวนการติดตามนะครับ เพื่อรักษาการที่ได้เปลี่ยนแปลงไว้คงอยู่ครับ แล้วก็โครงสร้างและหน้าที่รับผิดชอบของ Six Sigma นะครับ ประกอบด้วย แชมเปี้ยนนะครับ คือเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบสูงสุดนะครับ ต่อผลสำเร็จในงาน หรือผู้บริหารระดับสูงนะครับ ทำหน้าที่สนับสนุนให้เป้าหมายของงานสำคัญประสบความสำเร็จนะครับ สอง Six Sigma Director นะครับ มีหน้าที่นำและบริหารขององค์กรนะครับ ให้สำเร็จตามแนวทาง Six Sigma นะครับ เป็นผู้กำหนดแนวทางในการปฏิบัติและนโยบายการดำเนินงานของ Six Sigma นะครับ สาม Master Black Belt นะครับ คือผู้ชำนาญการด้านเทคนิคและเครื่องมือสถิตินะครับ เพื่อสามารถถ่ายทอดความรู้และให้การอบรมเพื่อสร้างทีม Black Belt และ Green Belt นะครับ ตลอดการปรับปรุงได้นะครับ ข้อที่สี่นะครับ Black Belt นะครับ คือผู้บริหารโครงการนะครับ และผู้ประสานงานทำหน้าที่เป็นหัวหน้าโครงการนะครับ และบริหารลูกทีมเข้าสายงานนะครับ ห้านะครับ Green Belt นะครับ คือพนักงานที่ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยของ Black Belt นะครับ ในการทำงานทำหน้าที่นำวิธีการปรับปรุงตามหลัก Six Sigma นะครับ ไปใช้ในโครงการนะครับ และนำไปขยายผลใช้ในหน่วยงานของตนนะครับ หก Team Member นะครับ คือสมาชิกในทีมเป็นตัวแทนของคนที่ทำหน้าที่นะครับ ในกระบวนการที่อยู่ในขอบข่ายของโครงการนะครับ ส่วนประโยชน์ที่นำไปใช้นะครับ หนึ่ง สามารถแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบนะครับ และส่งเสริมกลยุทธ์ใหม่ให้ธุรกิจนะครับ สอง บริหารจัดการและพัฒนาองค์กรโดยใช้ข้อเท็จจริงนะครับ สาม สร้างทีมงานในองค์กรให้แข็งแกร่งครับ โดยประสบสานนะครับ ความร่วมมือของพนักงานนะครับ สี่ ผลเพิ่มผลประโยชน์นะครับ ด้านการเงินจากโครงการประหยัดต้นทุนนะครับ ห้า พัฒนาบุคลากรให้มีศักยภาพสูงขึ้นนะครับ และปรับองค์กรให้เป็นองค์กรแห่งความรู้นะครับ ก็ขอจบการเพียงนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ